เอาละทั้งสองคนยังไม่ไปไหนนะ เพราะว่ายังต้องอยู่ถ่ายรูปกับลัคกี้แฟน สิบ คนของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลัคกี้แฟน สิบ คนของเรา standby ได้เลยนะครับ เรียงทีละหนึ่งหมายเลขครับ ขึ้นมาถ่ายรูป สองต่อหนึ่งนะครับ กติกาคือห้ามแตะต้องตัวนะฮะ และห้ามใช้โทรศัพท์เซลฟี่เท่านั้นเองครับ ต้องรบกวนตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละฮะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับกับ photo session ของเราในช่วงแรกนั่นคือ Lucky Fan นะฮะ ทั้ง สิบ คน รอสักครู่นะครับ นุ้ยจะนับ หนึ่ง สอง สาม สองรอบนะครับ ให้ถ่าย สองรอบนะครับ นุ้ยนับนะครับ ตั้งท่าให้ดีฮะ ตั้งท่าให้ดีแล้วนุ้ยจะนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ลัคกี้แฟนท่านที่สองครับ นับสองครั้งนะครับ ตั้งท่าให้ดีเลยครับ เลือกท่าให้สวยที่สุดครับ แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ลำดับที่สามครับ ลำดับที่สามครับ โอเค ตั้งท่าได้เลยครับ ถ้าท่าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ท่านที่สี่ครับ ท่านที่สี่ครับ โพสได้เลยครับ โพสได้เลยฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว one two three one two three thank you ขอบคุณครับ ลำดับที่ห้าครับ เอาละครับ โพสท่าได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ได้ไหมฮะกล้องพร้อมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอบคุณครับ อันดับที่หกครับ ลำดับที่หกนะครับ ลำดับที่หกนับ โพสท่า โพสท่าพี่ โพสท่าฮะ นับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลำดับที่เจ็ดนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ลำดับที่เจ็ดครับ เตรียมโพสท่าได้เลยนะครับ ถ้าโพสท่าแล้วหนูจะนับแล้วนะครับ เอา งานแต่งไทยฮะนับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่ทททต้องเข้าแล้ว นะฮะลำดับที่แปดครับ ลำดับที่แปด อุ้ยมีแฟนคลับมีแฟนคลับ มีแฟนคลับมากมาย นี่ล่ะนี่ล่ะโพส โพสท่าครับโพสท่า โอเค พร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองยังไงดีหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ลำดับที่เก้าครับเรียนเชิญเลยครับ ลำดับที่เก้านะฮะ นี่ ไม่รู้เตรียมท่าอะไรมานะครับรอดูเลยครับทุกคน โพสท่าครับมาแล้วถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอย่างฮะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับและสุดท้ายครับลำดับที่สิบฮะ กำลังใจมากมายกำลังใจมากมายตัวแทนตัวแทนตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนหมู่บ้านโอเค โพสครับโพสโพสโพสยังไงดีครับถ้าโพสพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับลัคกี้แฟนทั้งสิบท่านครับ พี่หลิงกับน้องออมยังอยู่บนเวทีเหมือนเดิมนะฮะเพื่อที่จะถ่ายรูปในช่วงต่อไปนะครับและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราอีกสักครั้งหนึ่งบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนวลพันธ์ชยนา Managing Director Watsons Thailand ครับ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับพี่หลิงและน้องออมนะครับ นี่เชิญช่างภาพได้เลยนะครับ กล้องไหนถ่ายยกมือได้เลยครับโอเค โอเคไหมฮะโอเคครับ เรียบร้อยไหมครับช็อตแรกอ๋อมีหลายหลากหลายสื่อครับหลากหลายสื่อครับ กล้องภาพเคลื่อนไหวด้วยครับขอภาพเคลื่อนไหวหนึ่งทีครับโบกไม้โบกมือได้เลยครับนี่ mini heart mini ใจนะครับ เอาละฮะเรียบร้อยไหมครับช็อตแรกของเรา เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อ ขอเชิญนะครับทีมผู้บริหารจากวัตสันนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตครับเรียนเชิญเลยครับ
ฉันจะได้เห็นป้ายตรงวังน้อย น่ารัก คิดถึงไงร่วม อยู่ค่ะ หมาตัวไหนมันจะไม่มา
พอเริ่มไปเอาได้แล้ว
หมาตัวไหนจะไม่มาวันนี้
หมาตัวไหน ไหนพูดสิ เจ็บแผลเนี่ย ลืมทุกอย่าง แผลไม่สนแล้วก็สนกินก่อน
พร้อมถ่ายยกมือได้เลยนะคร
มันแล้วมันยืนอ่ะเข่ามันัเจ็บไม่แต่มันโยกตัวอยู่อย่างเงี้ย
บ
ฟินไง
แบบ
ฟิน
สาววายอะสาววาย แค่ยืนก็ดูเจ็บแล้วอะ แล้วยืนอย่างเงี้ยแล้วโยกไม่หยุดเลยเวลาแบบกรีดอะเหมือนแบบ
โอเคไหมครับพี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชน อ๋อลองภาพเคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งนะครับ
วันนี้แบบ เสิร์ฟจริงแบบเป็นเยอะจริง
โอเคภาพเคลื่อนไหวครับพร้อมแล้วส่ง mini heart โบกไม้โบกมือได้เลยนะครับ
กูไม่มากูเขียนไฟตาม
บอกแล้ว
อ่า
ก็วิจัยมันยังไม่เสร็จอ่ะ
ติดเอฟไม่ว่าติดเอฟช่างมันก่อน
ทุกท่านยังอยู่กับเราต่อบนเวทีนะครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมครับขอเรียนเชิญคุณออนทิราภาคสุวรรณ Senior วี พี ดี เอ็ม District ครับขอเสียงปรบมือครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้มันต้องต้องออกข้างนอกแล้วตวัดกลับเข้าข้างในอีกนะ ทีมเอเจนซี่อยู่นี่ ไอหมูหมูยืนกล้อง จะถ่ายอะไร ก็พยายามแท้อีเหี้ย เอ้าเราซื้อมาเราต้องใช้ให้ถูกวิธี เราจะไปทางนั้นทำไม แล้วกูทำปากจู่ตามลูกทำไม ตกลงมึงจะเอา standee กลับ นี่กูขอรูปเซนนี้ดิที่ใจน้องออม ขอรูปเซนน้องออมเลยเธอ
โอเคไหมครับ
ใครมันเดินผ่านไปผ่านมา
อีตอบไม่ยอมดูวิดีโอตัวเอง
เป็นอีกหนึ่งภาพที่โอ้โหอุปกรณ์นะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงไอจีให้แป๊บนึง
เป็นภาพเคลื่อนไหวครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วภาพเคลื่อนไหวครับ
อย่าบังเขา
ไม่ได้แย่นะวิดีโอเคลื่อนไหวอะไม่ได้แย่เลย
แต่หวัดดีเขาไม่หยุดเลย
ตอนนี้รู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นหวัดดีเขา
เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณนะครับผู้บริหารทุกท่านเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไอหมูมันสบายเหมือนกันนะ
น้องหลิงน้องออมยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ
ถ่ายนี่ถ่ายถ่าย เบื้องหลังเบื้องหลัง
เอาละฮะ
กูจะชูทำไมให้เมื่อย
ช็อตต่อไป นะครับ น้องหลิงและน้องออมนะครับจะหันหน้าหันหลังนะครับเพื่อที่จะถ่ายเซลฟี่จากบนเวทีลงมาด้านล่างเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อภาพที่สวยงามนะฮะขอให้ทุกคนใครยังไม่เขียนคิ้วเติมเลยนะฮะ
ออกแล้วเอาออกมาเมื่อถ่ายเข้าไปดิ
ปากใช่ไหมครับพี่ปากเนาะโอเค โอเค
ถ่ายพี่เพร์ล อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนครับ เราเห็นกล้องกล้องเห็นเราครับเราเห็นกล้องกล้องเห็นเรา แฟนคลับด้านหลังครับ โอเคไหมฮะโอเคไหมครับช่างภาพบอกหน่อยหน่อยครับว่าโอเคไหมโอเคใช่ไหมพี่โอเค โอเคนะฮะ โอเคนะครับหนูจะนับนะฮะนับหนึ่งสองสาม เย้หน่อยเนาะ one two three one two three one two three เยอะหน่อยนะฮะใจเย็นนะฮะช่วยกันเย่นะครับช่วยกันเย่นะฮะ one two three ภาพเคลื่อนไหวถ้าพร้อมแล้วบอกนุ้ยนะครับ ทุกคนครับภาพเคลื่อนไหวเราจะพูดพร้อมกันว่าวัตสันแฟลลี่เฮาส์แล้วเย่นะครับวัตสันแฟลลี่เฮาส์แล้วเย่นะครับ โอเคไหมฮะยังภาพนิ่งอยู่นะครับภาพนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งต่ออีกหนึ่งช็อตนะครับภาพนิ่งนับ one two three ยังฮะยังฮะยังยังช่างภาพบอกยังฮะ โอเคครับโอเคทุกคนนะครับภาพนิ่งชูไม้ชูมือนะครับนับ one two three เย้ ภาพเคลื่อนไหวมาแล้วครับอย่าลืมที่เรานัดกันไว้วัตสันแฟลลี่เฮาส์หนูจะนับแล้วนะครับช่างภาพพร้อมไหมครับพร้อมนะฮะนับหนึ่งสองสามนะฮะ one two three วัตสันแฟลลี่เฮาส์เย้ ได้ไหมฮะช่างภาพได้ไหมโอเคแล้วเรียบร้อยพี่หลิงและน้องออมครับกลับหลังหันอีกหนึ่งครั้งขอเป็นอีกหนึ่งช็อตบนเวทีครับ วันนี้อย่าลืมนะครับต้องฝากกับทุกท่านด้วยกับหนึ่งล้าน Friend X นะครับ ครบเมื่อไหร่นะครับปลดล็อกทันทีเลยพี่หลิงและน้องออมจะขึ้นจอนะครับทุกจอที่ M District แห่งนี้
ค่อยๆปล่อยให้มันไหลอ่ะ
และแน่นอนครับทุกความเคลื่อนไหวและทุกกิจกรรมสามารถติดตามได้ที่ Facebook วัตสันนะครับ
ฟ้าโทรมา โทรกลับไปแล้ว
โอเคไหมฮะโอ้โหช่างภาพช่างภาพคนไหนถ่ายยกมือเลยนะคะ คนไหนถ่ายยกมือได้เลย
คนนี้ค่ะพี่โกยกมือดิเขาบอกคนไหนถ่ายยกมือได้เลย
ใจเย็นๆนะครับ วันนี้หลากหลายกล้องนะครับสื่อมวลชนมากมายที่มาร่วมงานเปิดตัว Friend of Watsons ของเราในครั้งนี้ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยจากเจ้าความรักทุกคนที่วันนี้มาร่วมงานเนี่ยชื่นมื่นมีความสุขมากๆและมากันเยอะมากๆเลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันเพราะทุกคนคือรอยยิ้มของพี่หลิงและน้องออมนั่นเองนะครับ อ่าเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้ว ทุกมุมทุกช็อตนะครับ วันนี้ฝากติดแฮชแท็ก LingOrm X วัตสันนะครับ รักไหมรักไหมใครพูดเมื่อกี้ใครพูด พูดใส่ไมค์พี่
น้องออมแม่รักหนูนะลูก
พี่มีอะไรอยากพูดไหม ไม่มี มีอะไรอยากพูดไหม
ว่าสันดี
อ่าโอเค โอเค เรียบร้อยนะครับช่างภาพทุกท่านครับ เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วครับพี่หลิงน้องออมครับ มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายกับแฟนๆทุกๆคนนะครับ คนที่รักวสันต์และเจ้าความรักทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณวัตสันนะคะที่ชวนหลิงออมมาออกงานก็ในคอนเซปต์ที่เพื่อนเพื่อน
เพื่อน ที่เป็นเหมือนคนรัก
ตรงตรงเลยใช่เลยเพื่อนที่เป็นเหมือนคนรักนะคะก็ขอฝากวัตสันวัตสันไว้นะคะไปไม่เป็นเลยครับผม ก็ขอฝากหลิงออมด้วยนะคะวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากวันนี้ได้ทำกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณดีเจนุ้ยด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้วยเช่นกันขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับ
ครับ น้องออมครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณวัตสันที่เลือกให้หลิงออมเป็น Friend of วัตสันนะคะ แล้วก็ออมเชื่อว่าเอ่อคนเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารักกันเป็นห่วงกัน เราก็จะ take care กันอยู่เสมอ ก็อย่าลืม take care คนข้างๆกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันทุกคนเลย ขอบคุณที่มาหากันเสมอเลย แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนเรา แล้วก็สนับสนุนวัตสันด้วยนะ ฝากวัตสันไว้ด้วยนะคะ
ครับ วันนี้สนุกไหมครับ มีความสุขไหมครับ วัดสันไหมครับ วัดสันสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นทุกคนครับวัดสันดีไหม พูดสามครั้งพร้อมกันว่าวัดสัน วัดสัน วัดสัน แน่นอนที่สุดกับ Friend of วัตสันของเราครับพี่หลิงและน้องออมก็น่ารักและสวยที่สุดสำหรับวันนี้เช่นกันครับขอเสียงปรบมือให้กับ Friend of วัตสัน linglingkwong และน้องออมกรณ์นภัสครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณดีเจนุ้ยด้วยนะ
ขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณนะ มีอะไรล่ำลาไหมล่ำลาแฟนๆไหม บกไม้บกมือล่ำลากันไปทุกฝั่งเลยดีไหมฮะเออ
ได้ครับ อ่าเห็นเขาอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า เออ
เจ้าตัวน้อยวันนี้มาด้วยเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
I want พี่หลิง to be my girlfriend. Cannot, cannot. ครับผมสวัสดีครับ
เนาะวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยครับด้านซ้ายหน่อยด้านซ้ายหน่อย
อ่ะแล้วก็ นี้อ่า สวัสดีครับ ใครคะทำไมสวยจังนะครับ
วัน ขนมปังสังขยา
ไหนอยู่มั้ง ขอบคุณขอบคุณนะคะ谢谢你们多谢你哋 ลัคกี้แฟนของเรา
โอเคครับวันนี้มีความสุขที่สุดเลยครับปรบมือดังๆให้กับ LingOrm ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคนครับ
ครับ
ครับ เอาละฮะทุกคนครับ มีข่าวดีมาบอกแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่า standee พี่หลิงน้องออมนะครับ ยังมีพอสำหรับที่จะให้ทุกท่านไปลงทะเบียนรับกลับบ้าน